ผมไม่เคยลืมคืนนั้น คืนที่ห้องล็อคกลายเป็นนรก ผมทำงานล่วงเวลาอยู่คนเดียวในออฟฟิศ เสียงสุดท้ายที่ได้ยิน คือเสียงประตูปิดลงของรปภตอนเที่ยงคืน ทุกอย่างเงียบสนิท จนกระทั่ง ผมได้ยินเสียงลมหายใจ แผ่วเบา กระชั้นถี่ อยู่ข้างหลัง ผมหันไป แต่ก็ไม่เจอใคร ผมคิดว่าหูฝาด แต่เสียงนั้นดังขึ้นอีก แฮก แฮก คราวนี้ชัดเจน ผมใจเต้นแรง ใครนะ ออกมา ผมตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงลมหายใจที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมเริ่มค้นหาทั่วห้อง เปิดตู้ เปิดลิ้นชัก ทุกซอกทุกมุม แต่ก็ไม่เจออะไรเลย ห้องล็อกสนิท ไม่มีทางที่ใครจะเข้ามาได้ แล้วเสียงนั้นมาจากไหน ผมเริ่มหายใจไม่ออก มันใกล้มาก ใกล้จนผมรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆ ที่ต้นคอ ผม ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ เสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหูทำให้ผมขนลุกซู่ ผมไม่รู้ว่าใครหรืออะไรที่กำลังพูดกับผม แต่ที่รู้คือ ผมต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ผมวิ่งไปที่ประตู คว้าลูกบิด แต่มันล็อก ผมพยายามเปิด แต่ก็ไม่เป็นผล เสียงลมหายใจนั้น ดังขึ้นเรื่อยๆ จนผมทนไม่ไหว ผมทรุดลงกับพื้น ปิดหูแน่น แล้วทุกอย่างก็ดับมืด เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนร่วมงานพบผม หมดสติอยู่หน้าห้องล็อค สภาพเหมือนคนเจอเรื่องน่ากลัวสุดขีด ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น แต่สิ่งที่ผมรู้คือ เสียงลมหายใจปริศนาในห้องล็อค มันยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่ทุกคืน